EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย ทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันอีกแล้วเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนทำเผ่า วี สี่ นะครับผมตั้งแต่ tier หนึ่งนะครับผมจนถึง tier ที่ สิบ เลยนะฮะก็ถ้าข้อมูลตรงไหนไม่ครบก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับคุณสมบัติคนที่จะทำเผ่า วี สี่ ได้นะครับผมก็คือคนที่ต้องดึงคันโยกก่อนเนาะส่วนเงื่อนไขการดึงคันโยกนะครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะหนึ่งนะครับผมเราต้องมีเผ่า วี สาม นะครับผมที่จะทำ วี สี่ เนาะเผ่าเดียวก็ได้นะครับแล้วก็สองนะครับผมต้องเคยตีบอสแอดมินนะฮะแล้วก็สามนะครับผมเคยคุยกับแผ่นหินนะแล้วก็ไปเปิดห้องลับทำเผ่าเนาะแล้วก็สี่นะครับผมเราก็ต้องมีกระจกนะฮะแล้วก็ห้านะครับผมเราต้องไปหาเกาะลับนะครับผมเพื่อตามหาเฟืองเนาะเมื่อเราเจอเกาะลับนะครับผมเราก็ต้องไปจุดที่สูงที่สุดนะครับผมมองพระจันทร์แล้วก็เปิดเผ่าเนาะพอพระจันทร์มันเรืองแสงนะฮะเราก็ไปตามหาเฟืองเนาะก็สำหรับการมองพระจันทร์นะครับผมไม่ต้องรอให้มันฟูลมูนแล้วนะครับก็คือพระจันทร์จะเสี้ยวเดียวหรือครึ่งดวงก็ได้นะครับเมื่อพระจันทร์เรืองแสงเราก็ไปทำการหาเฟืองเมื่อเราเจอเฟืองเรียบร้อยนะครับผมให้เรากลับไปที่ห้องทำเผ่าเนาะเราก็จะสามารถดึงคันโยกได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับการดึงคันโยกเนาะอ่ะเมื่อเราดึงคันโยกได้แล้วนะครับผมก็ถึงขั้นตอนการทำ awake เผ่าแล้วเนาะก็สำหรับการทำ awake เผ่านะฮะมันก็ต้องมีเงื่อนไขเนาะก็คือต้องรอ full moon นะฮะพอรอ full moon แล้วนะครับผมให้เราไปหาเพื่อนนะครับผมอีกสองคนที่เผ่าไม่ซ้ำกับเรานะฮะให้เพื่อนไปประจำห้องดันเผ่าเนาะดันเผ่าก็คือภารกิจในการ awake เผ่านั่นเองเนาะมันก็จะมีห้องของแต่ละเผ่านะฮะเมื่อเพื่อนไปประจำห้องที่ดันเผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้สัญญาณกันนะครับผมสาม สอง หนึ่งอะไรก็ได้นะครับแล้วทำการกด skill เนาะที่เรา อีโวมาตอนเป็น วี สาม นะฮะกดพร้อมกันนะฮะเมื่อเราทำการกดพร้อมกันเรียบร้อยเนาะมันก็จะเข้าดาวนะครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะแล้วก็ประตูที่เรายืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมมันจะเปิดก็ให้เราไปเคลียร์ภารกิจนะครับผมของแต่ละเผ่าให้เรียบร้อยนะฮะแล้วมันก็จะ warp เรานะครับผมมาที่ห้องกลางนะฮะเมื่อเรา warp มาถึงห้องกลางกันเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ให้เพื่อนนะครับผม reset ตัวละครนะครับ reset ตัวละครทั้งสองคนเลยนะต้อง reset ตัวละครนะครับแล้วก็จะกลายเป็นดวงวิญญาณเนาะอ่ะเมื่อเพื่อนกลายเป็นดวงวิญญาณแล้วนะครับผมให้เราทำการตามดวงวิญญาณเพื่อนนะครับผมไปสู่ห้องนาฬิกานะฮะอ่ะเมื่อเรามาถึงห้องนาฬิกาแล้วนะครับผมให้เราไปกด E ตรงหน้านาฬิกาเนาะ มันก็จะให้เราทำการอัพเฟืองแรกนะครับผมเมื่อเราอัพเฟืองเสร็จนะครับผมเราก็จะกลายเป็นเผ่า วี สี่ เต็มตัวแล้วนะครับ ก็สำหรับเผ่า วี สี่ มันก็จะมีทั้งหมด สิบ ขั้นเนาะเมื่อเราอัพเฟืองแรกเสร็จเราก็จะกลายเป็นขั้นที่หนึ่งนะฮะเราก็จะได้ skill Awake เผ่ามาเนาะก็สำหรับ skill Awake นี้นะฮะเราสามารถกดได้ ตอนที่หลอด Awake อันนี้ของเราเต็มนะฮะเมื่อหลอดอันนี้เต็มนะเราถึงจะสามารถกดได้เนาะก็คีย์ลัดของมันก็คือตัว Y นะครับเมื่อเรากดอันนี้เสร็จนะครับผมเราก็จะได้คุณสมบัตินะฮะ Stat Max นะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติขั้นต้นของการกด skill เผ่า Awake เนาะก็สำหรับ skill เผ่า Awake เนาะมันก็จะอยู่ได้จนกว่าเกจมันจะหมดนะครับเกจ Awake นะครับมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะเมื่อมันลดจนสุดหลอดนะครับผมเราก็จะกลับไปเป็นร่างเดิมของเรานะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอธิบายคร่าวๆเนาะแล้วก็สำหรับขั้นตอนต่อไปที่จะทำ tier สองนะครับผมเราต้องลงบันไดนะครับผมไปข้างล่างนะฮะ มันจะมีลูกแก้วกลมๆสีแดงอยู่นะครับผมเราจะเรียกตัวนั้นว่า Ancient One เนาะก็เราต้องไปคุยกับมันก่อนนะครับผมพอคุยเสร็จนะฮะบางคนก็สามารถจ่าย fragment หนึ่งพัน เพื่อลงดันต่อได้เลยนะแต่บางคนก็ต้องเปิดเผ่านะครับผมเปิด skill Awake ของเรานะ สองถึงสาม ครั้งนะถึงจะสามารถคุยได้นะฮะ พอเราคุยได้เสร็จเราจะเสีย หนึ่งพัน เงินม่วงใช่ไหมหรือ หนึ่งพัน fragment นะครับผมก็สำหรับใครที่ได้จ่าย หนึ่งพัน fragment แล้วนะฮะก็ถือว่าเราเป็น tier สองแล้วเนาะ หนึ่งพัน fragment อันนี้ไม่ได้เสียไปฟรีๆเนาะ หนึ่งพัน fragment ตัวนี้นะครับผมมันจะไปอัพเฟืองเล็กให้เรานะฮะ เฟืองเล็กนี้มีคุณสมบัติก็คือทำให้ระยะเวลาในการใช้ร่าง Awake เนี่ย ช้าลงนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บเกจได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเฟืองเล็กเนาะ โอเคก็ถือว่าเราจบ tier สองแล้วนะครับอ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมในการเป็น tier สามนะคือเราต้องไปลงดันเผ่าอีกหนึ่งครั้งเนาะก็เหมือนตอนแรกเลยนะครับผมที่กล่าวมาคือหาเพื่อนอีกสองคนที่เผ่าไม่ซ้ำเรานะฮะแล้วก็ไปกดลงดันเผ่าในวัน full moon เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมให้เพื่อนเคลียร์ด่านให้เสร็จนะครับผมแล้วก็มากด reset ตัวละครให้เราเนาะอ่ะแล้วเราก็ตามดวงวิญญาณไปเหมือนเดิมนะฮะมันก็จะพาเราไปสู่ห้องนาฬิกาเนาะก็สำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมก็เป็นการอัพเฟืองความสามารถพิเศษนะครับผมขั้นที่สองเนาะก็อันนี้ก็ไปศึกษากันดีๆนะฮะมันจะมีเฟืองแดงกับเฟืองน้ำเงินแต่ละเผ่ามันจะให้ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะอัพสีอะไรเนาะอ่ะเมื่อเราอัพเฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะได้ความสามารถพิเศษใหม่ของมันมานะฮะอันนี้ก็ แต่ละเผ่าเลยนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับเมื่อเราอัพเฟืองอันที่สามเสร็จนะครับผมทีนี้เราก็กลายเป็นเผ่า วี สี่ tier สามแบบเต็มตัวแล้วเนาะแล้วเราก็กลับไปคุยกับ Ancient One อีกหนึ่งครั้งนะครับผมจ่าย fragment อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะเราก็สามารถลงดันเผ่าได้ต่อเลยนะครับผมก็สำหรับขั้นที่สี่นะครับผมก็คือการลงดันเผ่านะครับผมแล้วก็ทำการอัพเฟืองอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเฟืองนี้ก็จะเป็นเฟืองของขั้นที่สี่นะฮะก็ให้เราเลือกเลยนะครับผมว่าเราจะอัพเฟืองแดงหรือเฟืองน้ำเงินเนาะอ่าเมื่อเราอัพเฟืองที่สี่เสร็จนะครับผมเราก็จะกลายเป็นเผ่า วี สี่ tier สี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าพอเราอัพเฟืองเสร็จนะครับผมเราก็ต้องไปคุยกับ Ancient One นะครับผมเพื่อทำขั้นที่ห้าเนาะก็สำหรับรอบนี้นะฮะ Ancient One มันจะให้ภารกิจเรามานะครับผมสามภารกิจนะฮะก็ภารกิจแรกนะครับผมให้เราทำการเปิดเผ่าห้าครั้งเมื่อเราเปิดเผ่าครบห้าครั้งเสร็จนะครับผมไปคุยกับ Ancient One หนึ่งครั้งนะฮะทำการจ่าย สองพัน fragment นะฮะเราก็จะเสร็จหนึ่งภารกิจนะครับผมจากสามภารกิจเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราไปเปิดเผ่าให้ครบอีกห้าครั้งนะครับผมแล้วก็ไปคุยกับ Ancient One เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ fragment เนาะเมื่อเราจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะเสร็จภารกิจที่สองนะครับผมจากสามภารกิจ อ่าต่อจากนั้นนะครับผมเราก็ไปเปิดเผ่านะครับผมให้ครบแปดครั้งเนาะเมื่อเสร็จแปดครั้งแล้วนะครับผมไปคุยกับ Ancient One อีกหนึ่งครั้งนะครับผมจ่าย สองพันห้าร้อย fragment เนาะเมื่อเราทำการจ่าย สองพันห้าร้อย fragment เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปลงดันเผ่าอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่ออัพเฟืองอันสุดท้ายเนาะ อ่าก็เฟืองอันสุดท้ายนะเป็นเฟืองเสริมนะฮะเราเลือกที่จะอัพสีอะไรก็ได้นะครับผมก็สำหรับการอัพเฟืองเนาะมันก็จะมีสองสายนะครับเฟืองแดงคู่กับเฟืองน้ำเงินคู่เนาะเมื่อเราทำการอัพเฟืองอันที่ห้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเท่ากับเราเสร็จในการเป็นเผ่า วี สี่ tier ห้าเนาะส่วนใหญ่ก็จะหยุดกันที่ขั้นที่ห้าเนาะเพราะว่าเฟืองมันครบแล้วนะฮะมีความสามารถพิเศษของ เผ่า วี สี่ เนี่ยครบเกือบหมดแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังอัพขั้นต่อได้นะครับผมก็คือขั้นที่หกถึงขั้นที่สิบนะฮะโดยเราไปคุยกับ Ancient One นะมันจะเป็นภารกิจ ศูนย์ทับห้า เนาะอันนี้ก็จะเป็นขั้นที่หกถึงขั้นที่สิบนะฮะก็จะเป็นการเปิดเผ่าทั้งหมดเลยนะฮะก็สำหรับขั้นที่หกให้เราทำการเปิดเผ่าห้าครั้งนะครับผมแล้วก็จ่าย สามพัน fragment ส่วนขั้นที่เจ็ดนะครับผมเปิดเผ่าแปดครั้งจ่าย สามพันสองร้อยห้าสิบ fragment เนาะเราก็จะเสร็จขั้นที่เจ็ดนะฮะส่วนขั้นที่แปดเปิดเผ่าแปดครั้ง จ่าย fragment สามพันห้าร้อย fragment นะครับผมเราก็จะเสร็จขั้นที่แปดส่วนขั้นที่เก้านะครับผมเปิดเผ่าแปดครั้งจ่าย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ fragment นะครับผมเราก็จะเสร็จขั้นที่เก้าเนาะแล้วก็ขั้นที่สิบนะครับผมเปิดเผ่าสิบครั้งจ่าย สี่พัน fragment นะครับผมก็จะเสร็จขั้นที่สิบนะฮะเมื่อเราเสร็จขั้นที่สิบนะครับผมก็จบเรียบร้อยนะฮะ Ancient One ไม่มีภารกิจอะไรต่อให้เราแล้วนะฮะก็รวม fragment ทั้งหมดนะฮะที่เราใช้อัพขั้นนะครับผมตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนถึงขั้นที่สิบนะเราจะใช้ทั้งหมด สองหมื่นหก หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ fragment เนาะก็สำหรับการเก็บเกจนะครับผมเปิด skill เผ่านะฮะก็วิธีที่เร็วที่สุดก็คือตีผู้เล่นด้วยกันนะฮะหรือให้ผู้เล่นมาโจมตีเราเนี่ยเกจมันจะเด้งเร็วมากนะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือการไปลาก bot มานะครับผมให้มันมาโจมตีเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช้ากว่าโจมตีผู้เล่นนะแต่มันก็เกจไวขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยฮะเมื่อเราอยู่ในระหว่างภารกิจนะครับผมเปิด skill เผ่านะฮะคือเราห้าม reset ตัวละครนะก็ปล่อยให้เกจมันลดจนหมดไปเองนะถึงจะเปิดรอบต่อไปได้นะครับผมจนครบภารกิจเราอะเนาะห้าม reset ตัวละครนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะผมในการอัพขั้น tier หนึ่งนะผมจนถึง tier สิบนะฮะก็ การเปิดเผ่าที่พี่บอกไปทั้งหมดก่อนหน้านี้นะฮะก็คือพี่ทำแล้วผ่านเนาะบางคนอาจจะเปิดเผ่าน้อยกว่านี้แล้วผ่านขั้นก็มีเนาะแต่สำหรับพี่นะพี่ทำตามนี้แล้วกดส่งภารกิจได้นะฮะโอเคก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับการอัพขั้นทั้งหมดนะฮะ tier หนึ่งถึง tier สิบนะฮะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย